สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบ้านสวนริมน้ำที่อำเภอสันป่าตองเชียงใหม่ ทางตรงจากสนามบิน สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านโดยรอบ มีสาธารณูปโภคครบครัน อยู่ที่ตำบลทุ่งต้อม อำเภอสันป่าตอง ใกล้ทางหลวง สันป่าตอง ลำพูน แค่ สองร้อย เมตร ใกล้ทางหลวงเชียงใหม่ฮอด หนึ่งศูนย์แปด แค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร และใกล้ที่ว่าการอำเภอสันป่าตอง สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ทำเลอยู่ในชุมชน มีสาธารณูปโภคครบครัน ใกล้ร้านอาหาร โรงเรียน สถานที่ราชการต่างๆ ด้านหลังติดริมน้ำ ซึ่งเป็นลำเหมืองสาธารณะ โฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สองร้อยห้าสิบสาม ตารางวา หน้ากว้างติดถนนประมาณ ยี่สิบสาม เมตร ความลึกของที่ดินประมาณ สี่สิบห้า เมตร ปลูกลำไยไว้ประมาณ สิบ ต้นและยังเหลือพื้นที่สำหรับสร้างบ้านทำสวนได้อีกเยอะเลยค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ แปดสิบ ตารางเมตร เป็นบ้านโครงสร้างเหล็ก ผนังสมาร์ทบอร์ด ระเบียงกว้างๆด้านหน้าบ้าน ซึ่งหันไปทางทิศตะวันออก อากาศเย็นสบายตลอดวัน ติดตั้งมุ้งลวดเหล็กดัดอย่างดีทั้งหลัง ภายในบ้านมีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ สภาพบ้านค่อนข้างใหม่ อายุบ้านยังไม่ถึงห้าปีเลยค่ะสะอาดเรียบร้อยมากๆ เพราะว่าเจ้าของอยู่ต่างจังหวัด นานๆจะมาพักทีนึงค่ะ แถมแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น เฟอร์นิเจอร์บางส่วนตามตกลง ผ้าม่าน เหล็กดัด ยกเว้นในโซนห้องครัวไม่ได้แถมให้นะคะ ภายในบ้านน่าอยู่มากๆค่ะ จัดวางพื้นที่เป็นสัดส่วนอย่างลงตัว มีหน้าต่างโดยรอบ ทำให้แสงสว่างส่องเข้าถึงตัวบ้าน โล่งโปร่งไม่อับชื้นห้องนอนทั้งสองห้องมีขนาดประมาณ สามเมตรครึ่ง ซึ่งเป็นขนาดที่กำลังพอดีไม่แคบไม่อึดอัดจนเกินไปค่ะ นี่เป็นห้องนอนห้องแรกอยู่ทางทิศตะวันออก มีหน้าต่างบานใหญ่ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศและผ้าม่านไว้แล้วค่ะ ห้องนอนทั้งสองห้องอยู่คนละฝั่ง ผนังไม่ติดกัน จึงค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ นี่เป็นห้องนอนห้องที่สอง ซึ่งได้ติดตั้งแอร์ ติดผ้าม่านและมีหน้าต่างให้แสงสว่างค่ะทั้งสองห้องไม่ได้แถมชุดเครื่องนอนให้นะคะ ไฟในบ้านใช้เป็นดาวไลท์สีวอร์ม ให้แสงอบอุ่นนวลตา และทำให้บ้านดูสวยขึ้นด้วยค่ะ ภายในบ้านจะมีห้องน้ำกลางหนึ่งห้อง ซึ่งใช้ร่วมกัน ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้ว เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ตัวบ้านเป็นบ้านโครงเหล็ก ผนังเบา ซึ่งสร้างอย่างแข็งแรงและได้มาตรฐานโดยได้รับการอนุญาตก่อสร้างอย่างถูกต้อง อายุการใช้งานยาว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยค่ะ สภาพบ้านยังดูใหม่มากๆเลยนะคะ หลังคาไม่มีรอยรั่วซึมเลย สีบ้านก็ยังสวยสะอาดตา มีประตูเปิดออกไปด้านหลังสวนได้ด้วยค่ะ พื้นที่ที่ทำไว้สำหรับห้องครัวก็มีขนาดกว้าง แต่ว่าไม่ได้แถมอุปกรณ์สำหรับห้องครัวนะคะ เป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆ ทำเลดี อยู่ท่ามกลางชุมชนต่างๆบรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านโดยรอบ สามารถจะทำเป็นบ้านพัก บ้านตากอากาศ หรือต่อยอดทำเป็นบ้านสวนการเกษตรได้ค่ะ จากจุดนี้เส้นทางตรงไปสนามบินแค่เพียง สิบเก้า กิโลเมตร เดินทางไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ และเหลือพื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ นอกจากจะทำเป็นบ้านสวนเกษตร ก็ยังสามารถที่จะทำเป็นหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ก็ได้ เพราะว่าในโซนนี้อยู่ใกล้ชุมชน ใกล้สถานที่ราชการและร้านค้าต่างๆมากมาย หาผู้เช่าไม่ยากค่ะ ที่ดินเป็นพื้นที่ถมแล้ว ไม่ใช่ที่สวน ไม่ใช่ที่นา ซึ่งสามารถสร้างบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างได้เลยค่ะ ภายในบริเวณก็จะปลูกต้นลำไยไว้ประมาณ สิบ ต้น และมีต้นไม้ผลไม้อื่นๆ เล็กน้อยค่ะ เราสามารถที่จะขุดบ่อเลี้ยงปลา หรือบางท่านอาจจะทำเป็นบ้านตากอากาศ สร้างสระว่ายน้ำทำพูลวิลล่าได้ค่ะ โซนด้านหลังบ้านจะมีห้องน้ำภายนอกอีกหนึ่งหลังค่ะ และภายนอกตัวบ้านยังมีการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ไว้หลายจุดค่ะ ภายในรอบบริเวณของที่ดินก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านอยู่โดยรอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาหรือด้านหน้า ค่อนข้างปลอดภัย ไม่มีขโมยและไม่เปลี่ยวด้วยค่ะ ด้านท้ายของสวนจะติดกับริมน้ำ ซึ่งเป็นลำเหมืองสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นฤดูที่มีฝนตกหนักอาจจะมีน้ำปริ่มขึ้นมาบ้าง แต่ไม่ท่วมถึงตัวบ้านค่ะ และยังมีพื้นที่งอกอยู่ริมลำเหมือง ซึ่งตอนนี้ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมไว้ หรืออาจจะปลูกพืชผักสวนครัวเพิ่มก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่กำลังมองหาพื้นที่ทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดมองหาบ้านหลังที่สองเวลาที่มาพักที่เชียงใหม่ หลังนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะนอกจากจะมีบ้านสวยๆที่สามารถอยู่ได้จริง มีสภาพใหม่และพื้นที่เหลือกว้างๆแล้ว ก็ยังอยู่ในทำเลที่เดินทางสะดวก อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว และยังใกล้ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านสะดวกซื้อต่างๆมากมาย เดินทางเข้าเมืองง่ายๆไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ การเดินทางจากตัวเมือง เริ่มต้นที่แยกแอร์พอร์ต วิ่งทางเส้นทางถนนเชียงใหม่ฮอด หนึ่งศูนย์แปด แค่เพียง สิบหก กิโลเมตรเท่านั้น จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสันป่าตองลำพูน ซึ่งเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังอำเภอหางดง และจังหวัดลำพูนได้ค่ะ ใช้เส้นทางนี้ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวเข้าซอยหมู่บ้านประมาณ สองร้อย เมตร ซึ่งเป็นถนนลาดยาง รถสวนกันได้ตามปกติ และมีบ้านเพื่อนบ้านตลอดเส้นทาง ไม่เปลี่ยวเลยค่ะ ทำเลอยู่ในตัวเมืองของอำเภอสันป่าตอง ใกล้ที่ว่าการอำเภอสันป่าตอง สอง กิโลเมตร ใกล้ศูนย์ราชการ ร้านค้าโรงเรียนต่างๆมากมาย เส้นทางตรงไปสนามบินแค่ สิบเก้า กิโลเมตร เดินทางเข้าเมืองไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ นัดชมล่วงหน้านะคะ